สวัสดีค่ะฟาร์มผึ้งพาครูอำพรนะคะ วันนี้เราจะมาสังเกตรังเลี้ยงเพื่อจะสังเกตหาไข่นางพญานะคะ ว่าจะมีไข่นางพญาอยู่ที่ไหน มีลักษณะเป็นยังไง ดูที่ในกลุ่มไข่นะคะ เราเวลาเราจะสังเกตไข่นางพญา ให้ไปดูที่กลุ่มไข่แก่นะคะ เราจะสังเกตได้ง่าย เราก็จะเห็นไข่นางพญาชัดเจนนะคะ อันนี้นะคะเนี่ยที่ตามปลายมีดเลยค่ะ ฟองนี้เป็นไข่นางพญาเพราะมันจะมีฟองใหญ่สุดนะคะ อันนี้ก็เป็นไข่นางพญาค่ะ แล้วก็อีกฟองหนึ่งค่ะตรงนี้นะคะ ลักษณะของไข่นางพญาจะเห็นเด่นชัดมากนะคะ ทีนี้เราก็เขี่ยไข่นางพญานะคะ เพื่อที่จะเอาไป ขยายพันธุ์ โดยใช้ปลายมีดเขี่ยได้เลยค่ะ ระวังอย่าให้ไข่นางพญามันแตกนะคะ เขี่ยด้วยความระมัดระวังนะคะ เขี่ยเอาไข่นางพญาออกมา ติดไข่อื่นมาบ้างแต่ให้น้อยที่สุดก็แล้วกันค่ะ เมื่อเราได้ไข่นางพญาแล้วนะคะที่ อ่าค่ะ เราเขี่ยใส่ภาชนะอะไรก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะเอาไปผสมกันกับรังที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ค่ะรังนี้เป็นรังที่เราใส่ไข่แก่กับเอ่อชันโรงงานไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเปิดรังนี้เพื่อที่จะเอาไข่นางพญาใส่ลงไปนะคะ เอาไข่นางพญาเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปในรังเลี้ยงได้เลย เอาไข่ใส่ลงไปได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่วางไปได้เลย เสร็จแล้วเราก็ปิดรังเลี้ยงตามปกติค่ะ เอาพลาสติกปิดรังเลี้ยง เอ่อ ค่อยมาสังเกตอาทิตย์ละครั้งนะคะ ดูว่าเขาฟักหรือยัง ปิดไว้ตามปกติแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวผึ้งงานเขาก็จะเข้ากลับรังไปเองค่ะ ค่อยมาสังเกตอาทิตย์ละครั้งว่าไข่นางพญาที่เราทำไว้ จะฟักได้หรือไม่นะคะ ขอบคุณค่ะ